สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต พัมกินของเรานะคะ <laughs> หลังจากที่ไม่หายไปนานนะคะ ไม่ได้อัปเดตนานก็มีเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อันเก่านี่ต้องเก็บแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่า อันต้นมันตายแล้วนะ เครือมันตายแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ อันนี้นะเพื่อนๆ ต้องตัดแล้ววันนี้เดี๋ยวเอาไปทำซุปแล้ว แล้วก็มีมาลูกนี้นะคะ อาจจะอยู่ถึงฮาโลวีนนะต้นนี้แต่ว่ามันก็ เครือมันก็เริ่มตาย แล้วก็อันนี้ก็มีมาเพิ่มอีก แต่ว่ามันทำไมมันเหลืองแล้วอะ ลูกเล็กนิดเดียว เหลืองแล้วเด้อ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตรงนู้นองุ่นก็ปีนี้ ไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ไม่สวยเลยเนี่ย เป็นแคะแคะไม่รู้ทำไมนะ เนี่ย เป็นไม่สวยนะ ว่าจะได้ทำไวน์ก็ไม่ได้ทำเลยนะคะ แล้วก็มาดูลูกตรงนี้ ใหญ่สุดนะคะ อยู่แอบอยู่ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆ ไหนเอ่ย นี่ลูกนี้อาจจะได้ แกะตอนวันฮาโลวีนนะเพื่อนๆ โอเค แล้วต้นนี้ไม่ออกนะ เครือนี้ ไปตรงนู้นนู่น ไม่ออกติดลูกก็ เหลืองหมดเลย หรือว่ามันไม่ได้อยู่ในแดดก็ไม่รู้นะมันเข้าไปใต้ไอเนี่ย ใต้เครื่องเล่นลูกเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ไม่มีลูกให้นะ อันนี้มีลูกให้ลูกเล็กๆออกมา อาจจะถึงฮาโลวีนอยู่นะ แต่ว่าเครือมันเริ่ม เฉาแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ที่ลูกปลูกให้ก็ไม่ออกดอกนะ ต้นไม้ตรงนี้ราสเบอร์รี่ก็ได้กิน2ทีแล้วนะเพื่อนๆ นี่ เก็บกิน2ทีแล้วโฟกัสสิคะ นี่ราสเบอร์รี่ก็จะได้กินอีกหลายรอบอยู่ เก็บปุ๊บลูกชายกินปั๊บเลยค่ะ ชอบมาก แล้วก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆ <laughs> นี่มะเขือก็ได้กินไปแล้วนะ นี่เพื่อนๆ มะเขือ โอ้โห ดกมาก ต้นเล็กๆ กะเพรา แมงลัก มะกรูดเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องได้เอาเข้าบ้านแล้ว พริกก็เด็ดกิน <laughs> เด็ดกินนะ อันนี้ก็พริกนะคะ เด็ดกินไปเรื่อยๆนะคะ โหระพาอะไรก็แก่หมดแล้วนะคะ มะเขือเทศของเรานะคะ ก็ไม่โตนะ ลูกมันก็ได้แค่นี้นะคะ พันแบบนี้นะคะ แต่ก็เก็บกินนะคะ แดงๆก็เด็ดกินเด็ดกิน เดี๋ยวจะได้ ตัดต้นทิ้งแล้วนะเพื่อนๆ หมดฤดูกาลเขาแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเก็บฟักทองลูกนี้กัน เพราะว่าเครือมันเหี่ยวแล้วนะคะ <laughs> ช่วงนี้อากาศที่อังกฤษก็หนาวแล้วนะเพื่อนๆนะ ต้องแบบ ลูกใส่เสื้อผ้าอะไร ให้อุ่นๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่อยากจะเปิดฮีทนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า <laughs> เปิดฮีทไม่ได้นะคะ มันแพงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆฟักทอง เด็ดฟักทองแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เด็ดฟักทองแล้วค่ะลูกนี้โอ้ยเนี่ยเนาะ ค่ะเพื่อนๆนี่ลูกน้อยพอดีพอดีเลย จะทำซุปแล้วเพื่อนๆนะพรุ่งนี้นะ รอดูนะว่าจะกินได้ไหมนะคะก็ช่วงนี้อากาศที่อังกฤษก็ อุณหภูมิมัน drop ลงแล้วนะคะเพื่อนๆหนาวแล้วนะคะแล้วก็คงจะไม่มี heat wave แล้วนะเพื่อนๆนะ ก็อยู่ในบ้านถ้าหนาวก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆเอานะอุ่นๆนะเพราะว่า เปิด heat ไม่ได้นะคะเพราะว่า ค่าแก๊สขึ้นราคาค่าไฟขึ้นราคานะคะ ก็เลยต้องประหยัดนะคะเพื่อนๆนะเราจะพยายามจะไม่เปิดนะ เดือนนี้อาจจะเดือนหน้าอาจจะเปิดนิดนึงนะเปิด fireplace ตรงที่มันเป็นเตาผิงนะคะ ก็ไม่รู้ยังไงนะเพื่อนๆก็ต้องอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนี่เดี๋ยวมารอกิน <laughs> ซุปฟักทองนะคะเพื่อนๆ ลูกนี้ประสบความสำเร็จมาก โอเคค่ะเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวบ้านพี่สาวนะเพื่อนๆนะ พี่สาวคนสกลนครนะคะ เพื่อนว่าเพื่อนทำ ซุปหน่อไม้เด้อซุปหน่อไม้มีข้าวเหนียวมีก้อยส้ม น้ำลายไหลโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันบ้านพี่สาวค่ะเพื่อนๆ bye bye ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินข้าวบ้านพี่สาวนะคะพี่สาวมาจากสกลนค
สกลนคร
ร
โอ้โอ้
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ทอดอีหยังคุณ
สวัสดีค่ะ
ทอดอีหยังคะ
ทอดปลากระเบนค่ะ
วันนี้มีหยังกินคะคุณพี่
วันนี้มีห่อหมกหน่อไม้ไทยสกล แล้วก็ทอดปลากระเบนทอดปลาดุก จาก เขาเรียกว่าอะไรโคกหนองนาสกล
โคกหนองนาอ๋อโคกหนองนาโมเดล
เอ อโคกหนองนาโมเดลทำแล้วนะ
เออดีมากเลย
ใกล้จะเสร็จอีกปีหนึ่งเสร็จเดี๋ยวจะเชิญทุกคนไปชม
โอ้
โคกหนองนาบ้านหลังเล็กๆมันจะมีส้มตำข้าวเหนียว
รัช ตำบักฮุงเนาะข้าวเหนียว
ตำบักฮ งข้าวเหนียว
โอ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่
เออ
ตัวเด็ดตัวเด็ด
ตัวเด็ดตัวเด็ดหมกหน่อไม้นี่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 
หมกหน่อไม้ ใส่ใบย่านาง ทอดอยู่
ทอดปลากระเบนอ่ะยังไม่เสร็จนะข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียว
กระติบใหญ่
ข้าวเหนียวกินได้30ครอบครัว <laughs> เป็นยังไงบ้างกับสกล
ขับสกลก็สนุกฝนตกบ้านเฮาฝนตก
บ้านเฮา ได้เฮ็ดนาบ่ปีนี้
ได้เฮ็ดนาอยู่ได้ทั้งทำนาทำไร่ทำสวนทำทุกอย่างที่บ้านเพราะว่าเป็นเกษตรกร แล้วก็ลงตลาดด้วย
ได้ข่าวว่าปุ๋ยแพงปีนี้
ปุ๋ยแปลงภาคปุ๋ยแพงมากมันก็บอกแขกมาไปเปิดประตูนะกุ้ง
โอ้ยแขกมาแขกมา เปิดประตูให้แขกก่อนนะคะ
ปลาสิไหม
พันนี้ทอดอะไรต่อคะ
ทอดปลานิลค่ะ
มีปลานิลแล้วก็
อันนี้ปลานิลบางบ่อเอ้ามันใช่เหรอ
ปลานิล
ปลานิลมอริสัน
โชว์ตู้อบนิดนึงเตาอบมีอะไรคะให้เด็กๆ
นี่เลยค่ะ Chicken barbecue
โอ้
อร่อยมาก
ไก่บาร์บีคิว
กำลัง warm เด็กๆต้องชอบ
น่ากิน
แต่ของผู้ใหญ่มันจะมีก้อย ของผู้ใหญ่จะมีก้อยมะนาว
เสร็จแล้วนะคะอาหารโดย มิสก้นคาน อันนี้ก้อยส้ม
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวตำส้ม
ปลากระเบนทอด
แล้วก็หมกหน่อไม้ ไก่แล้วก็ปลานะคะ ปลามาจากสกลนคร อ่ะเดี๋ยวไปกินกันเลย มาค่ะ
อร่อย
วันนี้มากินโอมากาเสะนะคะ มือละหมื่น 80,000 80,000
80,000ซื้อไม่ได้
80,000 80,000อันนี้น้ำนะคะ เปิดต่อม
ส้มตำอร่อยพี่ก้อย
ซ่าๆนิดนึงนะคะ
เน็ต
อ่ะคำแรก
ชู
ช่วย
คำแรกเป็น โมนามะสบายนะ หมกหน่อไม้ใส่ใบยะนาง
ไปยังนางก็ปั่นนะ เราเอามาจากบ้าน
นัวมากเลยทุกคน
ปั่นให้มันมีน้ำนิดๆแล้วเราแช่แข็งไว้เลย แล้วก็แยกเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุง
คำที่สอง
มันบ่ไหม้กระทินก็เฮ็ดได้พี่ กินได้พี่
คำที่สองเป็นปลา
บ่ใส่หยังผิด เพราะว่าแค่หมูเราอย่างเดียว
ปลานะคะ เขาจะวางไข่ในน้ำอุ่นเท่านั้น
โฆษณา
เอามาดีฟอดเอา
คำที่สามนะคล้ายๆบีฟทาท่านะทุกคน เชฟบอกว่า
เหมือนพ่อมากเลย
ใส่มะนาวตาฮิตินะคะ
ไปออกไปแล่นคันนน
อ่ะ
ไอ้
จบ
การเด้นเลย
จบก่อน จบไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปกินก่อนนะ กินอิ่มแล้วแล้วก็ห่อด้วย ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
จ้า
ห่อให้นำนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ปิดท้ายไปด้วยหมกหน่อไม้จากสกลนครเด้อขอบคุณพี่สาว มิสแกรนด์สกลนคร ขอบคุณค่ะ
ห่อหมกไทยสกล
ขอบคุณสกลโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย